มีกระบะพันอึดมาฝาก1คันนะครับ ใครหากระบะใช้งานมาชมตัวนี้ได้เลย ห้ามพลาดนะครับ กับรถสวยๆ Toyota Vigo นะครับ คันนี้ปี 2005 รถมือเดียวป้ายแดงครับ สวยๆ สมบูรณ์มากๆนะครับ สีสันสวยงามเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ เป็นเครื่อง 3.0 ดีเซลเทอร์โบนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา เป็นตัวเตี้ยนะครับ รถมือเดียวนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ใครกำลังหาใช้งานนะครับ ทนทานสุดแกร่งเลยครับสำหรับรุ่นนี้ปี 2005 ครับ รถสวยๆ สภาพภายในก็งามนะครับ เป็นระบบไฟฟ้านะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้า เกียร์ธรรมดานะครับ 3.0 ดีเซลเทอร์โบ รถได้สวยได้สภาพนะครับ ใครกำลังหาใช้งานนะครับ ทนทานใช้ง่าย ดูแลสบายใจใช้กันได้อีกยาวๆนะครับ 169,000 บาทนะครับ 169,000 บาท รถโดยรวมก็คือสวยพร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอน จัดส่งทั่วไทยครับ จัดส่งทั่วไทย คันนี้ 169,000 บาทนะครับ แคปยังเปิดไม่ได้นะครับ เป็นวีโก้ปี 2005 เป็นตัวเตี้ยนะครับ รถสภาพพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอน รับประกันการจัดส่ง รับประกันการโอน รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ไมล์แท้นะครับ ดูแลสภาพมาดีสุดๆนะครับ รถสวยนะครับ ไมล์ 239,000 กิโลเมตรนะครับ ไมล์แท้ไม่มีกอไม่มีหมกนะครับ ไม่เคยชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ใครที่กำลังหากระบะใช้งานนะครับ ถึงปีจะลึกแต่เรื่องความทนทานเป็นที่รู้กันครับ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะครับ ชมได้เช็คได้ทดลองขับได้เลยครับ และก็อะไหล่นี่หาได้สบายใจ ใช้ได้คล่องตัวครับ เครื่อง 3.0 ดีเซลตัว E นะครับ รถสวยนะครับ 3.0 ดีเซลเทอร์โบครับ รถสภาพพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอน จัดส่งทั่วไทยครับ จัดส่งทั่วไทย คันนี้ขายเงินสดนะครับ เพราะว่าปีต่ำแล้วไม่สามารถจะจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ถ้าท่านกำลังหาใช้งานนะครับ คัดมาแล้วครับ เช็คมาแล้วนะครับ สวยๆทั้งนอกและใน ที่เหลือสมาชิกพิจารณาตัดสินใจนะครับ ถ้าใครติดตามช่องนี้อยู่นะครับ รอรับรถที่บ้านได้เลยครับ รับรองว่าสวยจริงไม่มีจกตา สีสวยภายในงามสวยสะอาดแบบนี้นะครับ กระจกเป็นไฟฟ้านะครับ รถสภาพพร้อมใช้นะครับ ไม่ใช่ตัวแคปเปิดได้นะครับ แต่ก็ยังขึ้นลงสะดวกมีที่นั่งด้านหลังนะครับ ไปกันได้หลายคนครับ รถสภาพสวยๆนะครับ ที่เหลือสมาชิกพิจารณาตัดสินใจกับงบประมาณ และความชอบของท่านนะครับ ถึงปีจะลึกนะครับ แต่สภาพเรียกว่าแจ่มจริงๆนะครับ ใช้ได้สบายใจ รถโดยรวมได้สวยมากๆนะครับ ฝากไว้เลยนะครับ ใครกำลังหาใช้งานเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเลยนะครับ 3.0 ดีเซลเทอร์โบ ตัวเตี้ยนะครับ ตัวเตี้ยเครื่อง D4D รถพร้อมขับพร้อมขายเอกสารครบพร้อมโอน ทนทานสุดแกร่ง ใช้ง่ายดูแลสบาย ใช้กันได้อีกยาวๆนะครับ 10 ปีก็ใช้ได้นะครับ สังเกตอะตระกูล Mighty X ยังใช้ได้อยู่จนปัจจุบันนะครับ มันขึ้นอยู่กับการดูแลครับ และรถคันนี้ก็มาสวยมาดีคัดมาแล้ว ใครสนใจถูกใจจัดไปครับ รับรองว่าใช้กันได้ยาวๆ คุ้มแน่นอน เอาไปต่อยอดค้าขายสร้างอาชีพขนเงินขนของขนได้หมดเลยครับประมาณนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกับ Toyota Vigo นะครับ Vigo ปี 2005 มือเดียวป้าย